วิธีรับมือกับความเครียดไม่ให้เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อมีความเครียดถาโถมเข้ามา บางคนก็สามารถรับมือและผ่านมันไปได้อย่างไร้ปัญหา แต่บางคนกลับไม่สามารถจัดการกับความเครียดเหล่านั้นได้ จนส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจและสภาพร่างกาย ใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องติดกับดัก เพียงแค่รับมือและจัดการกับความเครียดให้ได้ ชีวิตก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้น วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการขจัดความเครียด เพื่อชีวิตที่มีความสุขขึ้นมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ระลึกไว้เสมอว่า ทุกสิ่งไม่ได้อยู่ในการควบคุมเสมอไป ถึงแม้ว่าเราจะวางแผนมาเป็นอย่างดี มีทักษะที่ดีเลิศ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันหรือไม่คาดคิด ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพึงระลึกไว้เสมอว่า ทุกสิ่งไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเราเสมอไป หากยอมรับได้ ก็จะช่วยทำให้จิตใจสงบมากขึ้น สอง หยุดพักเมื่อรู้สึกปวดเกร็งที่ท้องและหัวใจเต้นเร็ว ควรจะหยุดพักกิจกรรมต่างๆทันที จากนั้นให้หายใจลึกๆ ช้าๆ จดจ่ออยู่กับลมหายใจ เมื่อหายใจเข้าให้รู้สึกว่าอากาศเข้าไปถึงปอดและท้องป่อง ขณะที่เวลาหายใจออกก็รู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของปอดและท้องที่ยุบลง โดยทำอย่างนี้ช้าๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง ก่อนจะกลับไปทำงานใหม่ สาม มุ่งความสนใจไปที่เรื่องเดียว เลี่ยงการกระทำอะไรหลายอย่าง การทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เป็นการบั่นทอนพลังงาน นอกจากจะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าแล้ว ก็ยังส่งผลให้ทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพด้วย หากกำลังรู้สึกว่าทุกสิ่งประเดประดังเข้ามาจนมากเกินไป ให้เลือกทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งเพียงอย่างเดียว จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น พร้อมทั้งปิดเสียงแจ้งเตือน อีเมล รวมถึงโซเชียลมีเดียทั้งหลายด้วย สี่ ควรมีเวลาพัก สามถึงสี่ นาที เพื่อให้สมองได้พักบ้าง หลังจากทำงานอย่างคร่ำเคร่งไปสัก ยี่สิบ นาที ควรให้เวลาตัวเองได้พักสัก สามถึงสี่ นาที ลุกเดินยืดเส้นยืดสาย เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ก่อนจะกลับมาทำงานต่อ แต่หากต้องทำงานอยู่กับโต๊ะต่อเนื่องนานถึง ห้าสิบ นาที ก็ควรจะพักให้นานขึ้นสัก สิบ นาที ก่อนจะกลับไปขลุกทำงานใหม่ ห้า อนาคตจะดีหรือร้ายไม่มีใครบอกได้ ในเมื่อเราไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ จะส่งผลอย่างไรในอนาคต จากที่เราคิดในอดีตว่าจะแย่ ก็อาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิด เผลอๆอาจจะดีกว่าที่คาดไว้เสียด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงไม่ควรคิดเรื่องลบๆไปก่อนล่วงหน้า ตราบใดที่ยังอยู่กับปัจจุบัน ตั้งใจทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดก็พอแล้ว